ตอน แผ่นดินไหวที่หาดใหญ่ ผมเขียนจดหมายถึงท่านสมาชิกตอน 3 ทุ่มของคืนวันที่ 4 เดือนเมษายน 2548 วันนี้ทั้งวันท้องฟ้ามืดครึ้มมีสายฝนตกลงมาอย่างบ้าคลั่ง ตั้งแต่ตอนตี 2ของเมื่อเช้า จนกระทั่งสายฝนสั่งลาฟ้าไปเมื่อตอนประมาณเที่ยงเห็นจะได้ ย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมบินลัดฟ้าจากกรุงเทพไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผมไปถึงที่นั่นตอนใกล้จะบ่ายโมงเห็นจะได้ ผมไปทำภารกิจในฐานะที่ปรึกษาที่จะต้องพาฝันของคนคนหนึ่งไปให้ถึงปลายทางให้ได้ ผมบอกตรงๆว่าหลายสัปดาห์มานี่ ชีวิตของผมอยู่อย่างไม่เป็นสุขเลย ผมดำรงอยู่ด้วยความวิตกกังวลและความหวาดกลัวต่อความไม่สำเร็จในฐานะของที่ปรึกษา ไม่อยากจะให้งานที่ตัวเองกระทำนั้นต้องพลาด ผมอยากจะรักษาสถิติชก10 ครั้งชนะ 9 แพ้น็อก 1 เอาไว้ให้ได้ สถิติหาเหวแบบนี้ ทำให้ชีวิตของผมไม่สามารถที่จะเข้าใจคำสอนง่ายๆของปู่เย็น ผู้เฒ่าอายุ 106 ปี ที่สอนคนทุกคนบนโลกใบนี้ให้อยู่อย่างพอเพียง และเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้อยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันไม่เอารัดเอาเปรียบ ให้อยู่อย่างคงที่ไม่ต้องวิตกกังวลและทุกข์ร้อนกับสิ่งใดๆชีวิตก็เป็นแค่นี้ เป็นไปตามวิถีของสัตว์ตัวหนึ่งที่ขึ้นสะพานและสุดท้ายก็ต้องลงสะพานกันทุกคน บ่ายโมงตรง ผมเหยียบสนามบิน ที่เพิ่งจะระเบิดตูมตามไปเมื่อคืนวาน ผมเห็นซากปรักหักพัง ผมเห็นความพังทลายของสรรพสิ่ง และที่สำคัญผมจินตนาการเห็นภาพของตัวเอง ที่โดนระเบิดจนขาทั้งสองข้างแตกกระจุย โอ้โหอะไรกันนี่ ก่อนหน้านี้ผมยังเดินเหินไปได้อย่างปกติ ทำไมแค่เสี้ยววินาที ผมจึงต้องกลายเป็นคนพิการ ทำไมเหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้จึงเกิดขึ้นกับผม ผมหลับตาแล้วก็อดที่จะเศร้าในใจอย่างบอกไม่ถูกไม่ได้ เหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นกับผม ทำไมมันต้องเป็นเช่นนี้ มันไม่ต่างอะไรจากเด็กตัวเล็กๆที่ก้มหน้ากลัวจนตัวสั่น ว่าครูจะถามคำถามซึ่งตัวเราไม่สามารถจะตอบได้ เราได้แต่อวยพรและภาวนาว่า ครูจ๋า อย่าได้ถามคำถามที่เราตอบไม่ได้เลย และแล้วครูก็เอื้อนเอ่ยถามคำถามให้เราตอบจนได้ ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้ ไม่ต่างอะไรจากการที่ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นมะเร็ง แล้วสุดท้ายตัวเองก็เป็นมะเร็งจนได้ มันไม่ต่างอะไรจากการที่คิดว่าเราคงไม่ติดเอดส์จากการนอนกับโสเภณีหนแรกและหนสุดท้าย เราก็ติดเอดส์จนได้ เรื่องราวของชีวิตจึงเป็นเรื่องที่สุดแสนจะอธิบายและคาดการไม่ได้ 4 ทุ่มเมื่อคืนวาน ผมยังมองย้อนกลับไปถึงสถานการณ์เหตุการณ์การหนีตายของคนจำนวนมากในหาดใหญ่ อันเนื่องจากแผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราขนาด 8.7 ริกเตอร์ ครบ 100 วันคลื่นสึนามิ แผ่นดินไหวที่อ่อนกว่าคราวเกิดคลื่นสึนามิ ก็คือ 9 ริกเตอร์ ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง และสั่นสะท้านหาดใหญ่ทั้งเมือง จนผมและใครๆรู้สึกหวาดผวาไปกับภัยธรรมชาติ ไอ้ห่าตัวกูยังง่วนอยู่กับการหาเงินหาทองบ้าๆบอๆ โดยที่ณขณะของการบ้าสะสมวัตถุ ตัวกูไม่เคยคิดเลยว่าความตายนั้นซ่อนตัวอยู่รอบกายแบบชนิดที่หากถึงคราวซวยเมื่อไรก็รับรองว่าไม่รอดแน่นอน 5 ทุ่มเศษกับแขนขวาที่พาดอยู่บนหน้าผาก ทำไมไม่ได้เป็นกูตาย เพราะกูกำลังจะบินกลับกรุงเทพและเกิดระเบิดขึ้นที่สนามบิน ทำไมไม่เป็นกูตายเพราะคลื่นสึนามิพัดเข้าทะเลสาบสงขลาลามปามมาถึงเมืองหาดใหญ่ ในขณะที่คลื่นยักษ์โถมซัดเข้าใส่ มึงจะคิดถึงธุรกิจที่มึงกังวลว่ามึงจะทำไม่สำเร็จหรือไม่ หรือมึงจะคิดถึงแค่ขอให้ตัวเองมีชีวิตรอดกลับมา และขอโอกาสใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าแบบสุดๆและบอกกับตัวเองว่ากูไม่เอากับมึงแล้วโว้ย การบ้าขายของเล่นแบบเด็กๆ กูไม่ให้ธุรกิจมาเป็นเจ้าของชีวิตของกู น้ำตาผมเริ่มเอ่อไหลที่ปลายหางตาด้านซ้าย ผมรู้สึกอ่อนล้าในใจเหลือประมาณ จิตใจในยามนี้อ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงไปหมด ผมรู้แล้ว ว่าชีวิตนี้ไม่น่าอยู่เลย ถ้าหากเจ้าของชีวิตไม่สามารถจะรู้ได้ว่าการมีลมหายใจ มีไว้เพื่ออะไร